กลับมาระบาดอีกครั้งกับโรคฝีดาษลิง โรคร้ายที่ตอนนี้เจอแค่ในกลุ่มของผู้ชายเท่านั้น แถมยังเจอปัญหาน่าห่วง เพราะการสืบติดตามโรคเป็นไปอย่างลำบาก เหตุเกิดจาก One Night Stand เจอกันแค่ครั้งเดียวแล้วจากลา เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ ฝีดาษลิงเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการสัมผัสกันโดยตรง แค่ไปสัมผัสผิวหนังคนที่ติดโรคแล้วก็มีตุ่มหนอง ก็สามารถรับโรคเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านทางผิวหนังก็ได้เช่นกันค่ะโดยฝีดาษลิงเจอในประเทศไทยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2565 จนมาถึงเดือนเมษายนปี 2566 เจอประมาณ 20 ราย แต่พอเข้าเดือนพฤษภาคมเท่านั้นแหละค่ะ เจออีก 20 ราย มิถุนายนเจออีก 50 ราย พอเข้าเดือนกรกฎาคมนะคะ ยอดติดเชื้อพุ่งเป็น 100 ราย คาดว่าในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเจออีก 100 รายเช่นเดียวกันค่ะ กรมควบคุมโรครายงานว่าตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึง 15 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ มีคนเป็นโรคฝีดาษลิงแล้วกว่า 217 ราย ชาวต่างชาติ 30 ราย คนไทย 187 ราย อายุเฉลี่ยตั้งแต่ 20-64 ปี มีชายอายุ 34 ปีเสียชีวิตแล้ว 1 ราย เพราะไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ HIV จนมาติดโรคนี้ภูมิต้านทานต่ำจนทำให้เสียชีวิตค่ะตอนนี้มีติดแล้ว 19 จังหวัดทั่วประเทศค่ะ โดยกรุงเทพเนี่ยนำมาเป็นอันดับ 1 อยู่ที่ 136 ราย นนทบุรี 14 ราย ชลบุรี 9 รายค่ะ 3 จังหวัดนี้นะคะ ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงที่ประเมินแล้วว่าจะมียอดผู้ป่วยพุ่งสูงกว่าเดิมค่ะนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาระบุว่าสถานการณ์การสอบสวนโรคตอนนี้นะคะ ติดตามกลุ่มเสี่ยงค่อนข้างยาก เพราะมันเป็นการนัดเจอกันแค่คืนเดียว ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ค่ะมาจากกลุ่มชายรักชาย ที่มีพฤติกรรมทางเพศที่จะนัดเจอกันผ่านแอปหาคู่ แล้วก็นัด one night stand แบบไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอค่ะเมื่อพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใดรายหนึ่งนะคะ ก็ไม่สามารถติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยได้ เพราะเมื่อเสร็จกิจกรรมก็มักจะยกเลิกบัญชีผู้ใช้งาน สอบถามบางคนค่ะ เปลี่ยนคู่นอนกันทุกวัน บางคนนั้นแทบจะไม่รู้จักชื่อกันเลยด้วยซ้ำ จึงทำให้การสอบสวนโรคเป็นไปได้ยากค่ะโดยโรคฝีดาษลิงแม้ว่าจะสวมถุงยางอนามัยก็ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ เพราะหากมีตุ่มฝีเกิดขึ้นตามร่างกาย ถ้าไปสัมผัสก็สามารถรับเชื้อได้อย่างที่บอกไปค่ะ ตอนนี้กรมควบคุมโรคนะคะ กังวลว่าหากผู้ติดเชื้อมีความสัมพันธ์แบบไบเซ็กชวล เชื้อก็จะแพร่ไปยังกลุ่มผู้หญิงหรือว่ากลุ่มอื่นๆได้ ดังนั้นจึงอยากให้ผู้พัฒนาแอปคำนึงถึงเรื่องการย้อนไปตรวจสอบก็จะสามารถติดตามตัวบุคคลได้ค่ะส่วนการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า อย่างน้อยก็ควรทำความรู้จักกันมาก่อน เพื่อให้รู้ว่าเขาคือใคร ทำอาชีพอะไร พักอาศัยอยู่ที่ไหน รวมถึงมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือไม่ ตรงนี้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องยาก แต่เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ เพื่อป้องกันไม่ให้ระบาดไปในวงกว้างมากกว่านี้ค่ะ Khaosod Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ